สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ผมบอลณัฐวุฒิครับ
ผมบุ๊กรัชพลครับ
วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการปั้งปั้งครับ
ปั้งปั้งครับ
วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆในหัวข้อเรื่องปัญหาที่พบในหอพัก UP Dorm ครับ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในหอพักหอในนะครับ ว่าเพื่อนๆนั้นนะครับ ประสบพบปัญหาอะไรในหอพัก UP Dorm กันบ้างครับ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ไม่ทราบคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
อ๋อ อยากทราบว่าคุณมะนาวพบปัญหาอะไรบ้างครับในหอพัก UP Dorm ครับ
ก็ปัญหาที่พบส่วนมากจะเป็นไฟดับกับน้ำไม่ไหลค่ะ
อ๋อ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ไม่ค่อยมีข้าวขายค่ะ บางทีถ้าหยุดมากๆ ก็ร้านก็จะปิดนิสิตก็ไม่ค่อยมีข้าวก็ต้องพึ่งมาม่าค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ ทราบคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ค่ะ
อ๋อ อยากทราบว่าคุณเบียร์พบปัญหาอะไรบ้างใน UP Dorm ครับ
เน็ตไม่ค่อยไวค่ะ เพราะว่าบางทีจะเล่น Facebook เนี่ยหาผู้ชายมันก็ไม่ค่อยจะมีด้วยค่ะ
อ๋อครับ แล้วปัญหาอย่างอื่นมีอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเอค่ะ
อ๋อ เอนะครับ เอพบปัญหาอะไรบ้างครับในหอพัก UP Dorm ครับ
ปัญหาที่พบก็คือหนึ่งก็ปัญหาน้ำคือน้ำไม่ค่อยไหลแล้วอย่างคือน้ำมันเหม็นเหมือนน้ำเสีย สองที่พบก็คือปัญหาเครื่องซักผ้าคือเครื่องซักผ้ามีน้อยมากคือมันไม่เพียงพอสามก็น่าจะเป็นปัญหาเตารีด เตารีดก็มีน้อยบางตัวก็ชำรุดแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ แล้วมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้ว
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ทรายเจ้า
ครับ อยากทราบนะครับว่าคุณอยากทราบว่าคุณทรายนั้นประสบปัญหาในหอพัก UP Dorm มีอะไรบ้างครับ
ก็น้ำบ่ค่อยไหล น้ำก็เหม็นเหลือง ไฟก็ดับ ร้อนซักอย่างเน็ตก็บ่ค่อยดีเจ้า
อ๋อครับ มีปัญหาที่พบเจออีกไหมครับ
เตารีดก็บ่ค่อยดี เครื่องซักผ้าไฟดูด
ก็ต้องเอาไปดูใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับครับขอบคุณมากครับ
เจ้า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สาวค่ะ
ครับวันนี้จะถามคุณสาวนะครับว่าคุณสาวพบปัญหาอะไรในหอพัก UP Dorm บ้างครับ
พอดีว่าไฟที่ห้องเสียค่ะ บอกไปตอนแรกแล้วก็ไม่ซ่อมสักทีค่ะ ไฟที่บนโต๊ะอะค่ะ แล้วก็เตารีดก็เสียบ่อย แล้วก็ มันแล้วเครื่องซักผ้ามันก็น้อยด้วยค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
อ๋อครับ
ครับวันนี้จะมาถามคุณฟ้านะครับในหัวข้อเรื่องปัญหาที่พบในหอพัก UP Dorm ครับ
ค่ะปัญหาที่พบในหอพัก UP Dorm ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าไหมคะแล้วก็เตารีดอะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พบปัญหาอะไรอีกบ้างไหมครับ
ก็ปัญหาหนูบางครั้งก็มีหนูนะคะ
อ๋อหนู
ค่ะหนูก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งบนอาคารเลยใช่ไหม
วิ่งบนอาคารเสียงมันก็ จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็นอนไม่หลับบางครั้งก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือก็ไม่ ซึมซับเข้าในสมองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในหอพัก UP Dorm แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราควรจะแก้ไขกันอย่างไรดีครับคุณบอล
ครับ ครับเราก็ต้องติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางหอพัก UP Dorm นะครับให้มาแก้ไขปัญหาในหอพักครับ
ครับใช่แล้วครับเราก็ควรที่จะแก้ไขไวๆกันนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
น้องๆรุ่น57นะครับกำลังจะเข้ามาอาศัยอยู่ในหอพัก UP Dorm นะครับ
ครับ
น้องๆก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับเราก็อยากให้พี่คุมหอนะครับช่วยกันปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเครื่องใช้ของใช้ในหอพักนะครับเพื่อที่จะได้มาตรฐานนะครับและหอของเรานะครับจะได้น่าอยู่และสวยงามมากขึ้นครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆจะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายกันฟัง
ไปสัมภาษณ์สมาชิกในกลุ่มของเรากันนะครับไปกันครับ
กี่ปีแล้วที่เรามานั่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน
วันนี้มาพบกับพวกเรากับรายการ
ปังปังเฮ้ย
ปังปังนะ
คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน
ไม่
อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้ว
อยู่อย่างเพื่อนกัน มานานพอแล้ วก็จะดี